ทั่วโลกถึงกับอ้าปากค้าง หลังนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์สะเทือนวงการกีฬาโลกอีกครั้ง เมื่อสามารถทำลายสถิติโลกและคว้าแชมป์รายการใหญ่ระดับโลกได้อย่างเหลือเชื่อ งานนี้ไม่ใช่แค่คนไทยที่ภูมิใจ แต่แฟนกีฬาทั่วโลกต่างแห่เข้ามาแสดงความเห็นอย่างท่วมท้น จนโซเชียลระอุขึ้นทันทีหลายคนถึงกับยอมรับว่านี่คือหนึ่งในโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการยกน้ำหนักโลก เหตุการณ์เกิดขึ้นในศึกยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก ที่จัดขึ้นในยุโรปท่ามกลางสายตาผู้ชมจากนานาประเทศ นักยกน้ำหนักไทยในรุ่น 59 กิโลกรัมหญิง หรือจะเป็นรุ่นใดก็แล้วแต่การแข่งขันจริง โชว์ฟอร์มเกินคาดหลังจากต้องผ่านการบาดเจ็บและปัญหามากมายก่อนหน้านี้ แต่ครั้งนี้เธอกลับมาด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม การขึ้นแท่นยกครั้งแรกก็สร้างเสียงฮือฮาทันที เพราะน้ำหนักที่เลือกนั้นถือว่าหนักเกินมนุษย์ทั่วไปจะยกได้ แต่เธอก็ทำได้อย่างสง่างาม เสียงเฮลั่นสนามเมื่อกรรมการชูธงขาวทั้ง3ด้าน การยกผ่านอย่างสมบูรณ์และเมื่อถึงรอบสุดท้ายที่เป็นการชิงเหรียญทอง เธอตัดสินใจเพิ่มน้ำหนักขึ้นอีกเพื่อทำลายสถิติโลกเดิมที่ยืนยาวมานานกว่า 7 ปีทุกสายตาจับจ้องไปที่เวทีขณะที่ผู้ประกาศเรียกชื่อของเธอ เสียงเชียร์ Thailand Thailand ดังไปทั่วทั้งฮอลล์ก่อนจะเกิดช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ เธอยกขึ้นได้ในจังหวะเดียวที่สมบูรณ์แบบ เสียงระเบิดเฮดังสะท้านทั่วสนาม พร้อมธงชาติไทยที่ถูกโบกสะบัดด้วยน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ทันทีที่กรรมการยืนยันสถิติใหม่ โลกออนไลน์แทบแตก เว็บไซต์สื่อกีฬาชั้นนำจากหลายประเทศพร้อมใจกันพาดหัวข่าว เช่น Thai Power World Record Shock หรือ Unbelievable Comeback from Thailand's Weightlifting Queen ซึ่งสะท้อนถึงความประหลาดใจและความนับถือในพลังของนักกีฬาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายนี้ สื่อญี่ปุ่นรายงานว่า นักยกน้ำหนักไทยมีทั้งพละกำลังและจิตใจที่แข็งแกร่ง เป็นตัวอย่างของความมุ่งมั่นที่หายากในวงการกีฬาโลก ขณะที่สื่อจีนก็ลงข่าวว่า ไทยกลับมาทวงบัลลังก์ยกน้ำหนักระดับโลกอีกครั้ง หลังจากห่างหายไปนาน และสิ่งที่น่าชื่นชมยิ่งกว่าสถิติ คือการยิ้มและท่าทีอ่อนน้อมของนักกีฬาหญิงไทยที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกหลงรักในทันที คอมเมนต์ของชาวต่างชาติก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งเขียนว่า ผมดูการแข่งขันนี้สดๆ และบอกได้เลยว่าเธอคือ superwoman ของจริง น้ำหนักขนาดนั้นคนทั่วไปไม่มีทางทำได้แน่ แฟนกีฬาชาวอเมริกันกล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของไทยแต่มันคือชัยชนะของจิตใจมนุษย์ เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายามไม่มีวันทรยศ ขณะที่แฟนชาวอินโดนีเซียแซวอย่างอบอุ่นว่า พวกเราต้องฝึกหนักกว่านี้แล้วล่ะ ไทยกำลังยกมาตรฐานของเอเชียให้สูงขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์จากยุโรปก็ไม่น้อยหนุ่มชาวเยอรมันเขียนว่า ฉันดูคลิปช้าไปหน่อยแต่พอเห็นการยกของเธอแล้วขนลุกเลย มันมีพลังมาก เธอยิ้มหลังยกเสร็จมันคือความงามของกีฬาอย่างแท้จริง ขณะที่แฟนชาวรัสเซียบอกว่า สไตล์ของนักกีฬาคนนี้ทำให้ผมนึกถึงแชมป์เก่าของโซเวียตในยุคทอง แต่เธอมีความอ่อนโยนและนอบน้อมมากกว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกชื่นชม สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือการที่นักยกน้ำหนักไทยคนนี้เริ่มต้นจากจุดที่ต่ำมาก เธอมาจากครอบครัวชนบทที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวย แต่มีหัวใจที่รักกีฬาและเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง ตั้งแต่เด็กเธอมักฝึกยกของหนักในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำข้าวสารหรือแม้แต่ก้อนหินเธอฝึกจนกล้ามเนื้อแข็งแรงและมีความอดทนมากกว่าคนทั่วไป เมื่อตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางนักกีฬา เธอก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเต็มที่ แม้จะเจอคำดูถูกหรืออุปสรรคมากมาย แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ โค้ชทีมชาติไทยเปิดเผยหลังจบการแข่งขันว่า วันนี้เราภูมิใจมากเพราะมันไม่ใช่แค่เหรียญทองแต่มันคือการกลับมาของยกน้ำหนักไทยในเวทีโลกอีกครั้ง ทุกคนในทีมเสียสละมากและผลลัพธ์วันนี้คือรางวัลของทุกหยาดเหงื่อ หลังจากนั้นไม่นานสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ IWF ก็โพสต์แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์ โดยระบุว่า นักยกน้ำหนักจากประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงการ ด้วยพละกำลังเทคนิคและความมุ่งมั่นอันหาที่เปรียบไม่ได้ พร้อมแนบวิดีโอการยกที่มียอดเข้าชมทะลุ 10 ล้านวิวภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง บนแพลตฟอร์ม X Twitter เดิม มีแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thai Weightlifting Queen และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand Record Breaker พุ่งขึ้นติดเทรนด์โลกอย่างรวดเร็ว หลายคนถึงกับเรียกเธอว่า นางพญายกน้ำหนักแห่งเอเชีย ขณะที่สื่อในยุโรปยกย่องว่าเธอคือ แรงบันดาลใจแห่งปี ของวงการกีฬาโลก ชาวต่างชาติยังชื่นชมถึงทัศนคติของเธอ หลังให้สัมภาษณ์บนเวทีว่า ฉันไม่ได้แข่งเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่ฉันแข่งเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองรู้ว่า คนธรรมดาก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ ถ้ามีความพยายามและไม่ยอมแพ้ ประโยคนี้ถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวางทั่วโลก จนกลายเป็นคำพูดสร้างแรงบันดาลใจประจำปีที่หลายสื่อยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ใน YouTube ว่า ยกได้อย่างมีศิลปะมากเหมือนการแสดงมากกว่าการแข่งขัน และนักกีฬาหญิงคนนี้มีรอยยิ้มที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นหัวใจ ถึงแม้เธอจะยกของหนักระดับโลกแต่ใจเธอเบาสบายและเปี่ยมพลังบวก ในขณะเดียวกันสื่อในเกาหลีใต้รายงานว่า นักยกน้ำหนักไทยกำลังกลายเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนทั่วเอเชีย เพราะเธอพิสูจน์ว่าเพศหญิงก็สามารถแข็งแกร่งและประสบความสำเร็จในระดับโลกได้อย่างสง่างาม ชาวฟิลิปปินส์ก็ร่วมแสดงความยินดี โดยระบุว่าเรารู้ดีว่ายกน้ำหนักเป็นกีฬาที่หนักหน่วงแค่ไหน เพราะเราก็เคยมีแชมป์โลกแต่สิ่งที่นักกีฬาไทยทำวันนี้มันเกินคำว่ายอดเยี่ยม เธอทำลายขีดจำกัดของมนุษย์จริงๆ ในประเทศไทยเองกระแสในโลกออนไลน์ก็ถล่มทลายแฟนกีฬาแชร์คลิปและภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมคอมเมนต์ว่านี่คือความภูมิใจของชาติไทย และขอบคุณที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศยิ้มได้อีกครั้ง บางคนถึงกับบอกว่า เสียงเพลงชาติไทยที่ดังขึ้นบนโพเดียม มันทำให้ขนลุกจนอยากร้องไห้ ต่อมานักวิเคราะห์กีฬาหลายประเทศเริ่มออกมาให้ความเห็นว่า ปัจจัยที่ทำให้นักกีฬาไทยประสบความสำเร็จขนาดนี้ ไม่ได้มาจากพละกำลังอย่างเดียว แต่คือความละเอียดในการฝึกเทคนิคการหายใจการเคลื่อนไหวและการควบคุมจังหวะของร่างกายอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องฝึกนับหมื่นชั่วโมง และต้องมีวินัยระดับสูงสุด ในรายการกีฬาของอังกฤษผู้บรรยายถึงกับพูดกลางรายการว่า นี่คือหนึ่งในการยกที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นในชีวิต เธอยกด้วยพลังและความสง่างามที่หาดูได้ยาก เธอไม่ใช่แค่แชมป์โลกแต่เธอคือศิลปินในสนามแข่งขัน ความสำเร็จนี้ยังจุดกระแสให้วงการยกน้ำหนักไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลายสโมสรประกาศรับสมัครเยาวชนเพิ่ม โรงเรียนกีฬาทั่วประเทศเริ่มเห็นแรงบันดาลใจจากเธอ มีการแชร์วิดีโอ การยกแบบไทย ใน TikTok และ YouTube กันอย่างแพร่หลาย พร้อมเพลงประกอบแนวฮึกเหิมและคำบรรยาย อย่ายอมแพ้เหมือนเธอคนนี้ แฟนคลับจากลาตินอเมริกายังเข้ามาคอมเมนต์อย่างน่ารักว่า เราดูจากอีกฟากโลกแต่รู้สึกถึงพลังของเธอเลยขอบคุณที่ทำให้เรารู้ว่ากีฬามันคือภาษาสากล ขณะที่คอมเมนต์จากอิตาลีบอกว่า เธอมีพลังเหมือนนักสู้โรมันแต่หัวใจอ่อนโยนเหมือนนักบัลเล่ต์ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนทั่วโลกไม่ได้แค่ชื่นชมความแข็งแรง แต่ยังหลงรักในบุคลิกของนักกีฬาไทยคนนี้อีกด้วย หลังจบการแข่งขันเธอได้เดินลงจากเวทีไปกอดโค้ชด้วยน้ำตาแห่งความสุข และมอบเหรียญทองให้แม่ของเธอที่เดินทางมาชมถึงขอบสนาม ภาพนี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกพร้อมคำบรรยายว่า พลังของแม่และลูก จนกลายเป็นภาพไวรัลที่มียอดแชร์นับล้านครั้งในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เมื่อถูกถามว่าเป้าหมายต่อไปคืออะไร เธอตอบอย่างถ่อมตัวว่า ฉันจะกลับไปฝึกให้หนักกว่าเดิม เพราะฉันรู้ดีว่าการเป็นแชมป์ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นขององค์การพิสูจน์ว่าฉันสามารถรักษาความสำเร็จนี้ได้ คำพูดนี้ยิ่งทำให้แฟนๆทั่วโลกชื่นชมในความมุ่งมั่นของเธอ เว็บไซต์ชื่อดังในฝรั่งเศสเขียนว่า นักยกน้ำหนักจากประเทศไทยไม่เพียงแต่ชนะใจกรรมการ แต่ชนะใจผู้ชมทั้งโลกด้วยความจริงใจและพลังของเธอ ขณะที่สื่อในสหรัฐอเมริกาวิเคราะห์ว่า นี่คือโมเดลแห่งความสำเร็จของกีฬาเอเชียยุคใหม่ ที่ไม่ต้องอาศัยเงินมหาศาลแต่ใช้หัวใจความเชื่อและทีมเวิร์ก กระทั่งอดีตแชมป์โลกหลายรายยังออกมาชื่นชมผ่านโซเชียล เช่น เธอคือแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ และเธอทำให้โลกเห็นว่าประเทศเล็กๆก็สามารถสร้างเรื่องใหญ่ได้ ท้ายที่สุดความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับในเวทีกีฬาระดับโลก แต่ยังสะท้อนให้เห็นพลังของความพยายามและจิตวิญญาณของคนไทย ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเสียงเพลงชาติที่ดังขึ้นบนโพเดียมไม่ใช่แค่เสียงดนตรี แต่มันคือเสียงแห่งศักดิ์ศรีความภูมิใจและความสุขที่ส่งต่อไปถึงหัวใจของคนไทยทุกคน และสำหรับชาวต่างชาติทั่วโลกพวกเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ประเทศไทยได้สร้างปาฏิหาริย์อีกครั้ง ไม่ว่าจะอยู่ที่มุมไหนของโลกทุกคนต่างรู้จักชื่อของเธอในฐานะ ราชินียกน้ำหนักจากประเทศไทย ผู้ที่ทำให้โลกทั้งใบต้องตะลึงด้วยพลังและรอยยิ้มของคนไทยอย่างแท้จริง